พีเว้นท์ นวัตกรรมใหม่ เทคโนโลยีล่าสุด ผลิตภัณฑ์ป้องกันรอยรั่ว รอยซึม สำหรับรถทุกชนิด ด้วยการพัฒนาที่ยาวนานกว่า 15 ปี ที่สามารถป้องกันรอยรั่วได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ได้รับการยอมรับจากผู้ใช้จริงทั่วโลก ซึ่งวันนี้เราจะทำการทดสอบประสิทธิภาพของน้ำยาพีเว้นท์กับล้อรถจักรยานนี้กันครับ ด้วยวิธีง่ายๆเพียง 4 ขั้นตอน เรามาเริ่มกับการทดสอบล้อที่ไม่ได้ใช้พีเว้นท์กันก่อน มาต่อกันด้วยล้อที่ใช้พีเว้นท์กันต่อเลยครับ พีเว้นท์เป็นผลิตภัณฑ์ที่ป้องกันรอยรั่ว มีความสามารถอุดรอยรั่ว เมื่อยางโดนเจาะโดยของมีคม พีเว้นท์จะทำหน้าที่ก่อตัวสร้างเป็นชั้นฟิล์มอุด และแข็งตัวอย่างรวดเร็ว ช่วยทั้งประหยัดเวลาและลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถ และตัวของท่านเองได้ด้วยครับ